สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้พบกับ Resident Evil 3 Demo นะฮะ ก็ในระหว่างที่กำลังรอตัวเต็มนะฮะ เรามาเล่นกันก่อน แต่ว่า เกมนี้คนเล่นหลายคนแล้ว แต่ว่าผมก็จะเล่นอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นตัวเต็มเหมือนกัน ก็ส่วนตัวเคยเล่น Resident Evil 3 นะฮะ แต่ว่า เรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะฮะ สมัยก่อนคือเล่นแบบ เล่นผ่านๆนะฮะ ในเกม PlayStation นะฮะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยฮะ นะฮะจิลวาเลนไทน์นะฮะ
Hey, Captain.
เฮ้คุณนะ
This fine young lady could use our help.
ไปเจอ ผู้หญิงคนนี้ที่อาจจะต้องการช่วยเหลือจากเรา คาร์ลอส
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
นี่นายไม่คิดจะถามชื่อผู้หญิงคนนี้เลยเหรอ
She is an elite operative of
เธอเป็นหน่วยพิเศษของ RPD เลยนะ
RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
ชื่อของเธอน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งวาเลนไทน์นี่แหละ
It's Jill.
ฉันชื่อจิว
Nice to meet you, Jill.
ยินดีที่ได้รู้จักนะจิว
I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor.
ผมเป็นหัวหน้าหน่วย UPCS มิคโคไล วิกเตอร์
My team was sent here to rescue civilians.
ทีมของฉันถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือ คนเหล่านี้
Right.
เหรอ
How's that going for you?
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
The city is completely cut off,
เมือง นี้ถูกตัดขาดจากภายนอก
isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead.
คนเป็นพันๆคนจะต้อง ตาย หรือจะพูดได้ถูกก็คือ
Correction, undead.
กลายเป็นพวกที่มีวันตาย
My platoon has suffered serious losses.
หน่วยของฉันสูญเสียเยอะมากเลย
Just keeping them alive is more than I can manage.
แค่ทำให้พวกเขารอด ชีวิตนี่ ก็เป็นสิ่ง ที่ยากเกินกว่าที่ฉันจะทำได้แล้ว
Well, you can thank your corporate overlords for that.
อย่างนั้น คุณก็ต้องขอบคุณผู้บัญชาการคุณแล้วล่ะ
Yes. Well, we are doing all we can.
ก็ใช่ เรา ทำสิ่งทุกอย่างที่
If we can get this subway train moving,
เราทำได้แล้ว ถ้าเกิดเราทำให้รถไฟฟ้านี้ เดินทางได้
we can evacuate some survivors.
เราก็สามารถเอาคนพวกนี้ออกไปได้
But we need help.
แต่เราต้องการความช่วยเหลือ
My men cannot do this alone.
คนของฉันทำโดยลำพังไม่ได้ เอาละ
All right.
โอเค
I'm in.
ฉันช่วยก็ได้
But I am on their side, not yours.
แต่ฉันอยู่พวกกับพวกเขาไม่ได้อยู่พวก
Hey,
คุณ
it's cool. We all want the same thing.
เอ้ยใจเย็นเรา
Thank you, Jill.
จะช่วยทำสิ่งเดียวกัน ขอบคุณนะจิว
All right, Super Cop. Here you go.
เอาล่ะคุณตำรวจ
We can use this to stay in contact.
เราใช้นี่ในการคุยกัน
I know what a radio is.
ฉันรู้นะว่าวิทยุคืออะไร
Okay, first things first.
โอเค อย่างแรก เลยฮะ
We need to get you geared up.
คุณต้องไป gear up ข้าง บนก่อน
Head up to street level. You'll find supplies there.
โอเคฮะ
All right.
คาร์ลอสบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนเพื่อไปเอาของนะฮะ เดี๋ยว <laughs> นี่โปสเตอร์หนังนี่หว่า เดี๋ยว แล้วมีเรื่อง Resident Evil ด้วยนะฮะ <laughs> ฮัลโหลนี่มัน <laughs> Terminator แล้ววะเนี่ย โอเคฮะ เริ่มกันเลย ภาพสวยนะ ภาพสวยมากผมประทับใจฮะ เปิดประตูก่อนฮะ เปิดไงวะ กดอะไรวะ เดี๋ยวว่าเราไม่ต้องมาทางนี้วะ โอเคฮะ ดูแผนที่กันก่อน ก็น่าต้องขึ้นมาทางนี้นี่ เดี๋ยว <laughs> มาถึงก็หาทางไปไม่เจอเลยนะ เฮ้ย คารอสมึงมาพากูไปหน่อย <laughs> ไปทางไหน
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
โอ้ หัวหน้า เนี่ยเนื้อหลุดออกไปเป็นก้อนๆเลยแล้วเนี่ย
Nothing that I will miss.
ฉันไม่เป็นไรหรอก ได้กระสุนนะฮะ โอเค เมื่อกี้สรุปไปผิดทาง เวน <laughs> คู่มือการประกอบกระสุนของ UBCS ถ้าเกิดคุณออกไปในสนามรบแล้วคุณกระสุนหมดเนี่ย ปืนของคุณก็จะไร้ค่าไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ต้องควรที่จะมีความรู้เกี่ยวกับการทำกระสุนอยู่ในหัวบ้าง กระสุนปืนพกก็ gunpowder 2 อัน gunpowder บวก high grade grenade launcher ก็กระสุนปืนลูกซองนะครับ ปืนแม็กครับ ก็ปืนกลสั้นนะครับ โอเค ไม่มีอะไร แค่บอกวิธีการผสมอาวุธนะฮะ โอเค เอ๊ะ เรามาถูกทางนะฮะ สอนผมวิ่งอะทั้งที่เราวิ่งมานานแล้ว โอเค <laughs> มีอะไร หนังสือพิมพ์ฮะ เช้าของวันที่ 25 กันยายน ตำรวจได้รับรายงานว่ามีเหตุความรุนแรง มีผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนคนจรจัดนะฮะ โจมตีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแลมนะฮะ ตำรวจที่ไปถึงเนี่ยพบว่าผู้หญิงถูกกัดนะฮะ แล้วก็ถูกแยกชิ้นส่วน และนี่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นครั้งที่3แล้วที่แรคคูนซิตี้ แล้วใครล่ะที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เป็นต้นเหตุของการกินกันนี้ นักข่าวของเราได้เข้าไปที่โรงพยาบาลสเปนเซอร์เมโมเรียลนะฮะ แล้วก็ไปถามคำถามนี้ แล้วก็ได้คำตอบกลับมาที่ช็อกมากนะฮะ อยากรู้ต้องเปิดหน้าต่อไป โอเคฮะ ดูเหมือนเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน ไปต่อฮะ
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
โอเคฮะ เราต้องไป reactivate สถานีไฟฟ้านะฮะ ไอ้นี่พังไม่ได้เหรอได้สิเอ้ยได้สมุนไพรนะฮะ <laughs> โอเค ต่อ เฮ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> คู่มือการผสมยานะฮะ green herb 2อันได้ยานะฮะ green herb กับ red herb ได้ เดี๋ยว green herb 3อันได้ยาที่แบบดีที่สุดนะฮะ <laughs> แล้วก็ ชุดปฐมพยาบาลนะฮะ เราเขาเรียกว่าผสมเองไม่ได้ฮะ ถ้าเจอก็เก็บมา โอเค กำลังจะออกไปข้างนอกนะฮะ เฮ้ย ตื่นเต้น โอ้โห คนวิ่งกันโกลาหลฮะ
More survivors.
ยังมีผู้รอดชีวิตอีกเหรอ เนี่ย
Gotta get that train moving.
เราต้องรีบทำให้รถไฟกลับมาใช้ได้แล้วล่ะ คลิกขวาเพื่อเล็ง คลิกซ้ายเพื่อยิงนะฮะ นี่ครับ โอเค 3นัดนะฮะ แล้วไอ้คนพวกนี้วิ่งจากไหนครับเนาะ นี่ถนนมันตันไม่ใช่เหรอ งง <laughs> สงสัยวิ่งจากทางนี้นะ เกิดอะไรขึ้นนะ มีเสียงคนกรี๊ด กระสุนนะ โอเค โอ้โห คุณตำรวจถอยออกไป โอ้โห อีนี่ใครเนี่ย พี่ครับ ใจเย็น มาหลายตัว ยิงไม่ทัน อุ้ยอุ้ย เวรกรรม โอเคฮะ ล่วงไปหนึ่งฮะ เรียบร้อยฮะ อุ้ย เวรไม่เห็น อย่ากัดพี่ อย่ากัดพี่จิว พี่จิวโดนกัดขา ไม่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  โอ้โห ตายได้ยังพี่ โอ้ย โดนกัดอีกแล้ว แหกหมด ไม่ โอ้ย เล่นยากนะฮะ แป๊บนึง โอเคฮะ รอบนี้น่าตายจริงฮะหรือเปล่า แหกเลยจ้ะ ยังเดินไปถึงไหนแล้วตัวพรุนแล้ว โอเค กด space bar เพื่อหลบอย่างรวดเร็วนะฮะโอเค เยอะมากนะฮะซอมบี้ ประตูนี้ล็อกฮะ ดีนะฮะที่มันปีนไม่เป็น <laughs> ไม่งั้นเราอาจจะตายได้ฮะตรงนั้นก็มีผีฮะโอ้โหเยอะมาก แต่ภาพสวยครับผมชอบโอเคตัด cutscene
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
คาร์ลอสฉันมาถึงแล้วฉันต้องไป
See a big transmission tower?
ไหน
That's the substation.
เห็นหอสัญญาณได้ไหมนั่น แหละ
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
เธอต้องไปที่นั่น
You mean the alley that's on fire?
คุณอาจ จะต้องอ้อมไป คุณหมายถึงทางที่ไฟไหม้เหรอ
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
แต่ว่าคนอย่างคุณ สามารถดับไฟได้อยู่แล้วล่ะ
Fuck you.
ยูเวน ดูเหมือนว่าเราต้องไปดับไฟนะฮะคาร์ลอสบอกว่าดับไฟเองนะจ๊ะ เสียงว่าเขาจะดีมึงจะพังออกมาไหมเนี่ย
Gotta put this out.
เอามีดงัดได้ไหม ไม่ได้พังหมด ยิงได้ไหม ไม่ได้ น่าต้องไปหาอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะฮะผมว่าในกล่องนี้น่าจะมีอะไรที่น่าใช้ได้ เดี๋ยว เอ้าเมื่อกี้มันยังเปิดไม่ได้เลยอยู่มันก็เดินดันออกมาได้ <laughs> อยู่ๆก็มีวิวัฒนาการฉลาดขึ้นนะฮะ3ตัวฮะ ผมว่าถังแดงๆเนี่ยน่าเป็นถังระเบิดจากสัญชาตญาณเกมเมอร์แล้ว รอมันเดินมาใกล้ๆผมยิงมันดู โอ้ใช่จริงๆด้วยฮะ <laughs> ไอ้เวน โอเคฮะเรารอดพ้นละ มี3ตัวข้างหน้า โอเคฮะผมว่ามันน่าจะตายนะหรือเปล่าวิ่งก่อน อุ้ย โอเค เข้ามาในร้านอาหารนะมีกระสุน55นัด <laughs> make sure นะว่ามันตายแล้ว โอเคฮะ อีก2ตัวนี้ไม่น่าฟื้นขึ้นมา เอออันนี้มันยิงได้ไหมอะ ไม่ได้กำ นี่เรากำลังไปไหนเนี่ย อ๋อไปหาอุปกรณ์ในการ เปิด ท่อน้ำเมื่อกี้นะเดี๋ยวก่อนนะ ขอผสมยาก่อนว่าตอนนี้เรา โอเคฮะ ตอนนี้ใกล้ตายฮะ ใช้ เยี่ยมฮะหายเจ็บแล้วเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว bolt cutter ครับ ตัวตัดน็อตนะฮะเอาไว้ตัดลวดตัดอะไรนะฮะ ตัดกุญแจอะไรอย่างงี้แสดงว่าเราน่าสามารถตัดกุญแจ ล็อกเกอร์ได้แล้วไหมไหนลอง เวนดัดไม่ได้ดี ดูก่อนนะครับว่าต้องไปไหนต่อ ประตูนี้ได้ไหมโอเคครับประตูนี้ไปได้ฮะ โอ้โห อีกหลายตัวเลยฮะ แต่ตรงนี้มีถังระเบิด ผมว่าเราล่อมันมาแล้วกัน อุ้ย เชี่ย มันเยอะเกิน กระสุนก็ไม่ค่อยมี อู้ ตายไป2ตัวนะฮะ โอเค อุ้ย ชอบมาก หลบแบบนี้ได้ชอบครับ <laughs> โอเคฮะ เหมือนเป็นฟังก์ชันใหม่อะภาคเกม original ไม่มีนะฮะ แบบเมื่อกี้ โอเคฮะ เราโชคดีนะที่เรามีที่ตัดลวด เยี่ยม แต่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปผมขอดูตรงนี้ก่อน เพราะดูตรงนี้ก็ไปได้นะฮะ กลัมไปทางไหนดีเนี่ย ไอตัวนั้นคงไม่ฟื้นมานะ โอ้ย มันไม่ใช่3นัดหรอวะ
This must be the subway company's offices.
โอเค นี่น่าจะเป็นสถานีรถไฟฮะ ตัวควบคุมสถานีรถไฟ เราสามารถน่าจะเปิดจากที่นี่ได้นะ โอเคฮะ ไหนลองเปิดดู
Nothing.
อ้าว เปิดไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดไฟไงโง่ <laughs> โอเคฮะ ก่อนอื่นต้องไปเปิดไฟก่อน เฮ้ย นี่ไง สายฉีดน้ำ เอาไปดับไฟตรงนั้นได้แล้ว โอเค ไอ้นี่มันยิงได้ไหม เออ ยิงได้นี่ เหมือนกับในภาค2นะฮะ ที่แบบว่า ยิงเก็บแบบคล้ายๆกับของสะสมอะฮะ โอ้โห เจอของหนักฮะ เยี่ยมไปเลย หลังจากนี้เราโยนระเบิดได้ เฮ้ย ปืน เอา ผมจะเอา จะเอา จะเอา เอามานี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ช็อตกันนะฮะ อ้าว เชียซี่เต็ม เอาไงดี เดี๋ยวใช้สมุนไพรก่อนถ้างั้น แล้วก็เอาลูกซองมา เยี่ยม ได้ลูกซองมาใช้กันฮะ ก็โน้ตบอกว่าถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินให้ใช้ปืนลูกซองนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้หลบแล้วอ่ะแต่ไม่ทัน ไม่อยากเปลืองกระสุนเลยเอาจริง วิ่งผ่านมันไปแล้วกัน ว่าชอบของหนักนะฮะเพิ่มลูกซอง เอาไปกินพี่น้อง เป็นไงล่ะหนึ่งนัด พวกนี้ไม่ยอมตายทีเว้ย ทนเหลือเกิน อุ้ยเหี้ย มาจากไหนวะ แม่งไม่เลิกยุ่งกับกูสักที มึงตายสักทีเถอะ ประหยัดกระสุนหน่อยแล้วกัน เอาเดี๋ยวเอามีดจิ้มดู เอา อีกแล้วเหรอ จะตายอยู่แล้วเนี่ย ยิงไม่โดนเลยจ้า ตายซะไอ้เวน นี่เกมเริ่มแป๊บเดียว <laughs> พรุนขนาดนี้ ไม่มีที่แล้วอะ เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ ไม่มียาด้วย ใกล้ตายแล้ว น่าจะมีที่แล้วเมื่อกี้เติมกระสุนหมด โอเค ตอนนี้ต้องระวังตัวมากไม่งั้นตายแล้วเนี่ย แม่งไม่มีที่ใส่อีกแล้วเนี่ย drop ของแล้วกัน ถ้าเรายิงขามันจะตกบันไดไหม ทำไมขามึงถึกจังว่ายิงไม่โดนนะ อีเจข้างบนใจเย็น เจ เลิกหนี โอเคมันตายหมดแล้ว เอ้ยนี่ไงร้านขายยาดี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  อุ้ยกูว่าแล้ว จิวเป็นคนเนื้อหอมนะฮะ มีแต่คนอยากกัด <laughs> ตายไปอ้วน มีสมุนไพรสีแดงนะฮะ ไม่เอาไม่อยากได้ อยากได้ยา มันจะฟื้นไหมวะ คือของเต็มมากอะตอนนี้ ไม่มียาเลยเหรอ ตาย ยิงแม่ง โอ้โหคือไม่มียาเลยใช้ไม่ได้แล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเค ตรงนั้นมีกระสุนแต่ว่าเราไม่มีที่เก็บแล้วเดี๋ยวใช้ลูกซองไปก่อนเพราะเรามี8นัด เฮ้ยเยี่ยมเลยได้ยาแล้ว รอดตายฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เหมือนข้างบนมีทางไปแต่ เดี๋ยวเราลองเอา สายฉีดน้ำไปต่อดูก่อนแล้วกัน โอ้โหพี่น้อง
The hell is it doing?
เนเมซิสมาถึงนี่ เฮ้ยมันทำให้กลายพันธุ์ได้เลยเฮ้ยเหี้ย ไม่ ทำไมกูหลบแล้วหลบไม่ได้โอ้ยตายตายตายโหตาย ไม่ ทำไมอ่ะโหดเกิน เดี๋ยวเอาใหม่ เราต้องหาเทคนิคนะฮะ <laughs> ดูท่าแล้ว ลองแบบหนีอย่างเดียวไหม เอาใหม่ รอบนี้ต้องรอดนะฮะ อย่ายุ่งกับกู โอ้ย โอ้โหแม่งกระโดดดักหน้า อย่ายุ่งกับกู วิ่งเร็วๆหน่อยดึงได้ด้วยเหรอวะ เอาไปกิน เป็นไงล่ะ หนีอย่างเดียวนะฮะห้ามมองหลังนะฮะวิ่งอย่างเดียว โอ้ยตายตายจะรอดไหม อย่ายุ่งกับกู ดับเพลิงครับ <laughs> ถ้าได้เป็นพนักงานดับเพลิง
Here.
อ้าวมันหายไปแล้ว อุ้ย เนี่ยตกใจ ไม่เลิกละลาน โหหน้าตาน่าเกลียดมาก อ้าวจบ <laughs> โอเคฮะ ทำได้ดีฮะ ถือว่า ทำให้คนอยากเล่น ได้นะเราตายไปทั้งหมด1ครั้งเล่นทั้งหมด17นาที โอ้โหไอตุ๊กตาได้มี20ตัวเหรอที่เราเก็บได้อันนี้ผมเก็บไปแค่ตัวเดียว โอเคฮะ ก็จบไปสำหรับ Resident Evil 3 Demo ฮะ ภาครีเมค รอเล่นตัวเต็มอยู่แล้วกัน
There's so many.
มี trailer ให้ดูนะ
My God. No, no, no! You gotta get through!
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
What was that?
Don't move!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right to stretch.
Stop and do what? I got your back. Go. Go!
Clock's ticking. You better hurry.
Sorry. Look out!
Let's do this.
<laughs> ทำ trailer ดีเหลือเกินนะ อย่างนี้ต้องซื้อเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเค ก็จบไปนะฮะสำหรับ Resident Evil 3 Demo นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ เอาไว้ติดตามกันใหม่ในตัวเต็มนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ